ครับสวัสดีครับวันนี้มีกิจกรรมพิเศษก็คือว่าเป็นกิจกรรมออนไลน์นะครับ ทางสถานทูตไทยที่กรุงลิมาเปรู ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยซานมาคอสนะครับ จัดกิจกรรมเรียกว่ากิจกรรมวัฒนธรรมนะครับโดยออนไลน์เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่ครบ 55 ปีของความสัมพันธ์ไทยเปรูนะครับเราก็จัดกิจกรรมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ เฉลิมฉลอง ให้กับ ไทยกับเปรูนะครับแล้วโดยที่เปรูในขณะนี้นะครับยังไม่สามารถที่จะพบปะกันได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้วิธีการทำออนไลน์โดยทาง Facebook ทาง โซเชียลมีเดีย YouTube นะครับโดยวันนี้กิจกรรมก็คือว่า เริ่มต้นนะครับ ผมก็ได้กล่าวเปิดงานโดยเท้าความถึงว่า ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยซานมาโกสซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในเปรูนะครับ โดยที่มหาวิทยาลัยซานมาโกสเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ มีความสนใจในเรื่องของ เอเชียเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยซานมาโกสที่ได้ร่วมมือกับเรานะครับแล้วก็เราก็เริ่มเข้าโปรแกรมด้วยการ มีการทอล์กโชว์นะครับได้เชิญคนไทยนะครับมาร่วมงานเชิญ เชฟชาวเปรูมาร่วมงานแล้วก็ที่เห็นใน วิดีโอเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่า มีการแสดง รำไทยนะครับแสดงรำไทย ช่วงแรกๆก็จะเป็นการซ้อมและต่อมาก็จะมีการรำไทยหลายชุดนะครับชุดที่เห็นอยู่ในวิดีโอที่กำลังจะแสดงเนี่ยเป็นฟ้อนสาวใหม่นะครับก็มีความ อ่อนช้อยมากทีเดียวเนื่องจากว่า ผู้ที่แสดงเนี่ยเป็นคนเปรูที่มีความสนใจในวัฒนธรรมเอเชียนะครับ คือสอบถามแล้วได้ความว่าเริ่มแรกเนี่ยเรียนรำไทยมาจากการดูเทปนะครับดูเทป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางสถานทูตไทยของเราที่เปรูเนี่ยนะครับก็ได้เชิญ ครูมาจากประเทศไทยนะครับมาสอนมาทำคลินิกมาสัมมนานะครับพอ 4-5 วันนะครับ ก็ได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะก็ถือว่าดีมากนะครับดีมากเพราะว่า ช่วงนี้ หากเราจะนำ นักแสดงจากประเทศไทยมาก็คงยากลำบากมากๆในเรื่องการเดินทางทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้คนท้องถิ่นคนเปรูที่มีความรักในศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ จะดีมากๆแล้วการตอบรับดีมากครับ feedback ดีมากๆเพราะว่า พอทำ ไลฟ์ออกไปเนี่ยนะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มาแสดงความเห็นต่างๆนานาชื่นชม รวมทั้งสอบถามว่าจะมีทางไหนนะฮะทางไหนที่จะ ร่ำเรียนการรำไทยได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมก็คงจะ บิวดอนความสำเร็จตรงนี้นะครับทำต่อไปว่าจะทำยังไงนะครับอาจจะต้องหาวิธีในเรื่องของการทำคอร์สนะครับโดยอาจจะ ติดต่อครูจากประเทศไทยนะครับ ทำออนไลน์นะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนที่อยู่เปรูเนี่ย เข้าเรียนคอร์สต่างๆเพื่อต่อยอดนะครับ ต่อยอดทั้งในเรื่องมวยไทยทั้งในเรื่องรำไทยทั้งในเรื่องทำอาหารไทย โดยในส่วนที่ทำอาหารไทยเราก็ได้ใช้เชฟจาก ทำเนียบเนี่ยนะครับมาแสดงนะครับแสดงหลายครั้งแล้วนะฮะนะครับเมื่อดู วิดีโอนี้ก็จะเห็นนะครับการรำที่อ่อนช้อยทีเดียวนะครับเรามีคนเปรู รำไทยได้นะครับนี่ก็เป็นความภูมิใจของวัฒนธรรมไทย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการโชว์ศิลปะมวยไทยซึ่งศิลปะมวยไทยใน โลกนี้ลาตินอเมริกาก็ถือว่าเป็น ตลาดสำคัญ มีคนที่สนใจมวยไทยเยอะมากนะครับมีค่ายมวยหลายค่าย ดังนั้นเนี่ย ทุกครั้งเวลาเราจัดงานเนี่ยผมก็จะพยายามเชิญเข้ามานะครับเชิญนักมวยไทยเข้ามาร่วมนักมวยไทยที่เป็นคนเปรูนะครับ ซึ่ง ก็คล้ายกับรำไทยคือทั้งมวยไทยทั้ง รำไทยเนี่ยต้องการครูฝึกจากประเทศไทยนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะดูว่าในอนาคตเนี่ยเราจะทำยังไงในการที่จะนำครูฝึกมาถ้ายังมาไม่ได้ในช่วงนี้จนถึงปีหน้าผมก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดจะเป็นยังไงนะครับ เราก็คงต้องใช้วิธี สอนออนไลน์นะครับ แล้ว จากการสอบถามดูเนี่ยนะครับคนเปรูก็สนใจในเรื่องมวยโบราณของไทยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดูท่าทางดูอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะออกไปในเชิงของ ยุคของนายขนมต้มนะครับก็เป็น basic ที่ดีนะครับผมคิดว่าการชกมวยไทยต้องไป basic ก่อนแล้วก็ เมื่อได้ basic แล้วเนี่ยจะทำยังไงต่อไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ความสนใจของนักมวยนะฮะก็เป็น amateur นะครับเป็น amateur ก็ได้หรือไม่ก็เป็นอาชีพก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นเขาเริ่มต้นนะครับด้วยการ เริ่มไหว้ครูนะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกภูมิใจมากว่า ทุกอย่างเริ่มต้นจาก basic ที่ดีนะครับเริ่มไหว้ครูนะครับเริ่มไหว้ครูแต่โดยที่ไม่ได้ใส่นวมก็จะเห็น เป็น อย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้ใส่นวมไม่ได้พันมือนะครับก็ เป็นการประยุกต์ตามสถานการณ์ของโควิดนะครับซึ่งก็ เป็นกิจกรรมออนไลน์ที่ได้รับความ สนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับคราวนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งซึ่ง ผมก็จะดูว่าผมจะต่อยอดตรงนี้ยังไงนะครับก็คงจะต้องทำอยู่เรื่อยๆเพราะว่า มองว่าในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เรามีตรงนี้นะครับ เรื่องเพลงเรื่องวัฒนธรรมเรื่องอาหารเรื่องชกมวยเรื่อง Movies ภาพยนตร์นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราต้องทำในระหว่างนั้นก็มีการคุยกันหลายอย่างนะครับดูว่าประเทศอื่นเขาก็มีนะฮะอย่างเกาหลีใต้ก็มี K-pop นะครับ K-pop culture ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็น folklore เป็น country ที่เราสามารถเอามา sell เอามาขายได้ในต่างประเทศ แล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับทุกคนก็จะมองด้วยความชื่นชมว่าเรามีของดีๆตรงนี้นะฮะ มวยไทยนะครับรำไทย เพลงไทยศิลปะไทยตรงนี้ ผมเชื่อว่าในลาตินอเมริกาเนี่ยนะครับถ้า K-pop เขาดังได้ผมก็เชื่อว่าของไทยก็ดังได้เช่นกันนะครับตอนนี้อย่างเอเชียก็จะมี K-pop ดังนะครับแล้วก็เท่าที่ทราบก็จะมีญี่ปุ่นจะดังในเรื่องของการ์ตูนนะครับ การ์ตูนแต่ว่าผมว่าของเราเนี่ยมวยไทยเรื่องของศิลปะไทย ในบางส่วนอาจจะเอามาประยุกต์บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่า หลักๆก็ยังอยู่ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยที่จะเป็น ทำให้คน ชอบประเทศไทยรักประเทศไทยเพื่อที่จะทำให้ เราสามารถที่จะ มาทำการค้าทำการขายหรือว่า ก่อให้เกิด การ เยี่ยมเยียนกันนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีตอนนี้นักมวย2คนก็จะเริ่ม ชกกันแบบเบาๆเป็น sparring นะครับ ง่ายๆโดยไม่ต้อง ทำอะไรรุนแรงเพราะว่าในช่วงนี้ก็ยังชกกันแรงๆไม่ได้เพราะว่าด้วยเหตุของโควิดเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของการแบบซ้อมกันมากกว่านะครับ ก็ดีใจนะครับผมดีใจที่มี คนสนใจเพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็ชอบมวยไทยอยู่แล้วนะครับผมก็ชอบตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว นะครับแล้วก็เคยฝึกฝนมวยไทยตั้งแต่เด็กๆดังนั้นเนี่ยเรื่องของ การโปรโมทมวยไทยเรื่องอะไรต่างๆนานาก็ เรียกว่าอยู่ในใจอยู่ละอยู่ในสายเลือดนะครับในการที่จะโปรโมทนะครับก็นี่ก็ เริ่มต้นนะครับ ปีนี้เริ่มต้นได้อย่างนี้ก็ดีแล้วนะครับต่อไปก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ ต่อมาก็เป็นเซตสุดท้ายในการแสดงก็คือเป็นการแสดงรำที่ออกมาในรำโฟกรำลูกทุ่งหน่อยนะฮะก็ ออกมาสนุกสนุกนะครับก็จะเริ่มเห็นตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็มีการซ้อมตั้งแต่ตอนต้นเพลงนี้แต่ก็ พอแสดงจริงตอนนี้เป็นการแสดงแบบไลฟ์ละนะฮะเห็นออกมาไลฟ์เนี่ยก็ออกมาดีทีเดียวนะครับ พอ หลังจากนั้นนี่อย่างที่บอกนะฮะก็ได้รับคำชมอย่างมากมายนะครับ หลายคนก็เตรียม ว่าเมื่อไหร่เราจะจัดงานอีกนะครับซึ่งตรงนี้ ก็คอยติดตามก็แล้วกันนะครับผมก็จะประกาศเป็น ระยะระยะไปนะครับว่าเมื่อไหร่จะจัดแสดงสำหรับสถานทูตไทยที่กรุงลิมาเปรูนะครับวันนี้ ขออนุญาตกล่าวคำอำลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ